ต่อเนื่องที่จังหวัดนครพนมนะคะ ทางจังหวัดนครพนมค่ะ ก็มีการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติค่ะ ที่วัดสว่างสุนขออภัยค่ะ ที่วัดสว่างสุวรรณารามนะคะ นายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานนำคณะหัวหน้าส่วนราชการ ตุลาการอัยการทหารตำรวจข้าราชการเจ้าหน้าที่ ตลอดจนประชาชนจังหวัดนครพนม ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ค่ะ โครงการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคมค่ะ เพื่อเสริมสร้างพลังความรักความสามัคคีและความจงรักภักดี ที่ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจและหวงแหนในสถาบันหลักของชาตินะคะ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมรักษาสืบสานเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีที่เกี่ยวเนื่องกับสถาบันหลักของชาติ และวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไปค่ะ
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะก็กล่าวกับทีมข่าวเรานะคะว่าจังหวัดนครพนมได้ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดนครพนมได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระกุศลเป็นการเฉลิมพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เสริมสร้างความรักสามัคคีของประชาชนในชาติให้มั่นคงและส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมนำหลักธรรมคำสอนทางศาสนาไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันเป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมและรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของชาติให้คงอยู่สืบต่อไป โดยการเจริญพระพุทธมนต์เป็นการสวดสาธยายพระพุทธมนต์ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลส่วนใหญ่เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบางส่วนเรียกว่าพระปริตรหมายถึงเครื่องป้องกันรักษาคุ้มครองให้พ้นทุกภัยต่างๆโดยเชื่อว่าสามารถช่วยป้องกันภัยอันตรายและทำให้เกิดความสุขสวัสดีและตามโบราณราชประเพณี เมื่อบุคคลอันเป็นที่เคารพนับถือมีอายุครบรอบที่เป็นวาระสำคัญควรจะได้มีการบำเพ็ญกุศลครั้งใหญ่เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลปราศจากโรคาพยาธิมีความเจริญรุ่งเรืองอันเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที